สวัสดีค่ะ วันนี้แดดออกนะคะ แต่อากาศก็ยังอยู่ที่ 2 องศานะคะ ทุกคนก็ไปเที่ยวบ้านพี่ตู่นะคะ พี่ตู่บอกว่ามีหอมป่านะคะ ออกริมรั้วบ้านพี่ตู่นะคะ ก็จะไปเก็บนะคะ แล้วก็ไปเอาอะไรอะข้าวเหนียวด้วยค่ะ ทุกคนพี่ตู่บอกว่าจะให้ข้าวเหนียวนะคะ <laughs> บอกพี่ตู่ว่าอยากได้ข้าวเหนียวไม่มีเวลาไปซื้อทีค่ะ ทุกคนก็เลยบอกพี่ตู่พี่ตู่บอกว่ามาเอาที่พี่ก่อนนะคะ ใจดีมากค่ะทุกคน <laughs> ได้กินข้าวเหนียว แต่วันนี้ก็ทำเค้กด้วยนะคะ ก็เอาไปฝากพี่ตู่ด้วยนะคะ ทุกคน เค้กเป็นเค้กแอปเปิลนะคะ เก็บ อยากจะเก็บข้างทางเหมือนปีที่แล้วแต่ยังไม่ออกนะ <laughs> เก็บตามซูเปอร์มาร์เก็ตก่อน ดอกไม้ช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะ สีเหลืองอร่ามเลยค่ะทุกคนสวยนะคะ เงียบค่ะทุกคนเงียบมากเลยค่ะที่นี่นะคะ ชอบมากเลยค่ะ วันนั้นไปเที่ยวนะคะฮันโนเวอร์นะคะ โอ้คนเยอะมากเลยค่ะ ทุกคนไม่ไหวค่ะ ไม่ชอบคนเยอะนะคะ ชอบเมืองเล็กๆแคบๆอย่างนี้สบายดีค่ะ ตุ๊กตาว่านะคะ ในเมืองนะคะ มันจะวุ่นวายนะคะ มันไม่เหมือนเมืองเล็กๆนะคะ เมืองเล็กๆเนี่ยมันไม่ค่อยมีคนนะคะไม่อันตรายเท่าในเมืองนะคะ เพราะว่าในเมืองเนี่ยมันก็จะมีพวกมิจฉาชีพเยอะกว่านะคะ ฤดูใบไม้ผลิก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มเขียวแล้วก็เริ่มออกดอกนะคะ บางคนนะคะก็ถามว่าทำไมต้องใส่แว่นตานะคะ จะบอกว่าแพ้แสงแดดนะคะ เวลาที่แดดมันแยงตาก็ตาก็จะหยีนะคะ ทุกคนฝรั่งเริ่มตัดหญ้าแล้วนะคะ ทุกคนจากที่ไม่ได้ตัดมาทั้งฤดูกาลฤดูหนาวนะคะ ตอนนี้เริ่มแล้วค่ะ เดี๋ยวที่บ้านนะคะ ก็ต้องตัดเหมือนกันค่ะ ยาวมากค่ะ ทุกคนหญ้านะคะ คือหน้าหนาวนี่ไม่ได้ตัดเลยค่ะ ทุกคน ที่นี่นะคะก็นกนะคะก็จะเยอะมากเลยค่ะทุกคนเวลาแบบ ตื่นเช้ามานะคะ ก็จะได้ยินเสียงนกร้องนะคะ เหมือนนาฬิกาปลุกเลยค่ะทุกคน ก็ชอบนะคะ เวลาที่แบบ เราหลับอยู่แล้วก็เราตื่นแล้วก็มีเสียงนกมาแบบฮัมเพลงใส่หูเราเราได้ยิน ก็ สบายหูค่ะทุกคน จะบอกว่าวันนี้นะคะ ไม่หลงนะคะ ทุกคน มาถูกค่ะ ถึงแล้วจ้าถึงบ้านพี่ตู่แล้วจ้า
ดูอันนี้นี่โอ้โห
มาถึงนางกำลังตัดต้นไม้ดอกไม้หน้าบ้านนะคะ ยิ้มสยาม สวัสดีท่านผู้ชมหน่อย
สวัสดีค่ะ
<laughs> ไปดูดอกกระเทียมจ้า ต้นกระเทียมป่าจ้า หูอย่างเยอะเลยอะพี่ กระเทียมป่าค่ะทุกคนได้เมนูแล้วค่ะ วันนี้จะ ถ้าไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้จะเอาไปผัดใส่หมูสามชั้นค่ะอย่างอร่อยค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนกระเทียมป่านะคะ ออกริมรั้วบ้านพี่ตู่นะคะ ทุกคนไม่ต้องไปหาเก็บไกลนะคะ เก็บข้างบ้านนี่แหละค่ะทุกคน <laughs> กินง่ายนะคะ อ่อนๆอยู่เลยค่ะทุกคน อุ้ยมีความสุข <laughs> นี่ค่ะทุกคน โอ้กลิ่นหอมนะคะ เขาบอกว่าถ้ายิ่งเด็ดมันจะยิ่งงอกอะพี่
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
มันมีดอกแล้วด้วยอะไอจุ๋มไอจิ๋มเลยเนี่ยพี่ ดอกมันเนี่ย
ใช่ ใช่
มันแซ่บไหมดอกมัน
แกมันก็เหมือนต้นกุยช่ายไง
อืม
เนี่ยเอาไปทำขนมกุยช่ายก็ได้นะเนี่ย
ไม่แซ่บหรอกกุยช่าย ทำไม่เป็นไม่ใช่ <laughs> ทำไม่เป็นก็เลยบอกมันไม่แซ่บ
เออ ทำไม่เป็นเหมือนกัน
ตัดเอาตัดเอาค่ะทุกคน อ่อนๆนิ่มๆอยู่เลยค่ะ นี่ค่ะหน้าตาแบบนี้นะคะ ตัดเตียนเลยเหรอพี่
เออตัดก็ ให้เหลือลากไว้ไงปีหน้าได้ขึ้นอีก
หนูว่ามันไม่ปีหน้าหรอกเดี๋ยวมันก็งอกเองเนี่ย เพราะว่ามันเป็นช่วงนี้มันเป็นฤดูออกมัน คนบอกว่ายิ่งตัดมันยิ่งงอก ที่ไหนก็ไม่รู้นะเห็นที่เขาโพสต์กันในเป็นดงเลยอ่ะพี่
ในป่าชื้นๆอ่ะ
เรานี่ไม่มีดวงเลยนะไปหาเห็ดก็ไม่เจอเห็ด
หาให้ก็ไม่เจอ <laughs> นอกจากจะอยู่ตรงหน้าเราถึงได้กิน
<laughs> ไปหาเห็ดก็ไม่เจอเห็ดโอ้ยหนอชีวิต คนอื่นเขาได้เห็ดเป็นตะกร้าตะกร้านี้ไม่ได้ถือตะกร้าเปล่าไปแล้วก็กลับ
พอแล้วมั้ง
น่าจะพอแล้วมั้งพี่ไม่เอาเหรอ
พี่ไม่เอาแต่กินทีก็วิ่งลงมาเด็ดที
<laughs> มันง่ายนะ นี่ค่ะทุกคนข้าวเหนียว
โอ้ยไม่พอหรอกแค่นี้
ไอ้นึ่งนะคะทุกคนก็ กับหมูทอดนะคะที่นี่ชอบกินหมูทอดนะคะ หนาวมากค่ะทุกคนกำลังกลับบ้านนะคะ ขนาดมีแดดนะคะก็ยังหนาวนะคะ ก็วันนี้นะคะก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนแล้วพบกันใหม่นะคะคลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ